กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับก็นานแล้วครับไม่ได้ตกปลาครับวันนี้ มาหมายธรรมชาติต่างถิ่นนิดนึงครับมาที่อำเภอเชียงแสนนะครับขับรถจากอำเภอดอยหลวงมานะครับก็เป็นระยะทางไกลพอสมควรนะครับก็วันนี้ มาตกปลาที่หมายธรรมชาตินะครับก็เป็น อ่างเก็บน้ำอยู่ในหุบเขานะครับก็หุบเขาก็ อ่างไม่เล็กไม่ใหญ่ครับไม่กว้างพอสมควรครับมอก พอคน ตกก็ไม่ค่อยเยอะนะครับบัตรราคาวันนี้ก็ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งคันนะครับก็วันนี้ผมมาตกปลาแบบ นะครับชิงหลิวนะครับชิงหลิวระยะ สี่จุดห้า คันโฮชินะครับคันนี้ถูกนะครับคันนี้คันถูกนะครับก็ สี่จุดห้า ก็ราคาก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเองครับเนี่ยครับสนใจก็ติดต่อ ผ่านทาง YouTube หรือว่า ทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ วันนี้มาตกแบบ balance แตะนะครับก็ทุ่นที่ใช้ก็เป็นของ นะครับดอกอ้อนะครับงาน handmade นะครับ นะครับหางญี่ปุ่นนะครับงานเนี้ยบมากครับตัวนี้นะครับ นะครับอาการออกไวนะครับสนใจทุ่นสนใจคันเบ็ดก็ติดต่อมาได้นะครับ ส่วนอาหารที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็นเหยื่อตกปลา The Big Fish นะครับเป็นเหยื่อตกปลา The Big Fish ที่ผมใช้ตกสปิวและชิงหลิวนะครับ นะครับเหมาะมากครับสำหรับสปิวและชิงหลิวนะครับอันนี้เป็นถุงใหญ่นะครับผม กำลังจะ ผลิตใหม่เป็นถุงใหญ่นะครับส่วนมากเอาเอาถุงเล็กมาตกครับถุงเล็กก็ประมาณนี้ครับ นะครับถุงเล็กเมื่อกี้ผมผสมไปแล้วครับถุงเล็กก็ถุงละยี่สิบบาทครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับติดต่อผมช่างป้อมโดยตรงนะครับอยากได้เหยื่อสูตรหนึ่งสูตรสองก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ สักครู่ไปชม ผมตกปลานะครับนานแล้วไม่ไม่ได้ตก ก็เดี๋ยวมีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะไรก็เดี๋ยว คอยติดตามชมแล้วกันนะครับจะได้เยอะหรือเปล่าวันนี้นะครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำนะครับก็ นู่นนะครับน้องไผ่กับมากับน้องไผ่กับพี่หยามนั่งตรง หัว หัวอ่างนู่นนะครับ ส่วนผมก็มานั่งท้ายท้ายอ่างตรงนี้นะครับ หลบมุมนิดนึงครับหวังเจอสัตว์ใหญ่เช่นกันนะครับวันนี้นะครับ ก้อนผงนี่ พอจักเวทเลย ถ้าผมกิน มันก็รุ่นนี้แหละครับ กวนเบ็ดดีนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ไซส์อะไรครับเดี๋ยวมาดูกันครับ น่าจะไซส์โลนะครับ มันจันทร์นะครับ นี่ ตั้งคันรอครับตั้งคันรอ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ยังไม่เยอะ เรียบร้อยครับนวลจันทร์นะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโชว์ นี่ครับไซส์ก็ประมาณนี้ครับโลกว่าครับ นี่ ไซส์โลกว่านะครับ ปลานวลจันทร์ มันก็รุ่นนี้แหละครับ วันเด็ดดีนะครับ อ่ะครับก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับพอดีมีธุระที่บ้านนะครับต้องไปทำเหยื่อปันเหยื่อส่งลูกค้าก่อนนะครับก็ วันนี้มีเวลาตกแค่สามชั่วโมงเองครับก็เดี๋ยวผมจะยกปลาให้ดู นี่ครับก็ได้พอสมควรอยู่ครับมีปลานวลจันทร์ไซส์โลกว่าอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นปลาปลาตะเพียนไซส์เล็กนะครับ นะครับมีปลานวลจันทร์เล็กด้วยครับเนี่ยครับ นะครับ ยีสกก็มีครับยีสกเล็กครับ นี่ครับ ก็นานแล้วไม่ได้ออกหมายครับก็วันนี้พอมาสนุกนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันด้วยนะครับวันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็เป็นน้องไผ่นะครับมาด้วยกันเดี๋ยวมาขอดูปลาน้องไผ่นะครับผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
จะดูอย่างอย่างมาอยากอ่ะไม่อยากไม่อยากไม่อยากได้กันแล้วกันเด้อนะ
ดูปลาหน่อยครับน้องไผ่ครับ เออน่ะ
อืม
ดูปลาน้องไผ่ครับ
เปิดขำมันละ
โอ้ได้นวลจันทร์หนึ่งตัวนะครับสองตัวครับ ไซส์ก็โลนะครับที่ขาดไปก็ไซส์โลนั่นแหละครับพอดีมันติดหางใช่ป่ะครับมันแรงเป็นพิเศษเนาะ
อืมอืมอืม
ปล่อย safe กี่ครั้งครับเนี่ย
บ่ปล่อยนี่ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย ก็เห็นปล่อยอยู่นี่ครับ
ไม่เชื่อ ไปดูเลยครับไปดูในช่องกระเพียนทองเลยครับผมปล่อยไม่ปล่อยนะครับ
นะครับบรรยากาศบ่อนะครับก็เวลานี้ก็บ่ายสองกว่านะครับพี่พี่ยามครับ เมียโคตรนายก็เริ่มมาแล้วนะครับ นะครับมีพี่อึ่งด้วยนะครับใส่แว่นน่าจะไปเที่ยวมากกว่านะครับไม่ต้องตกปลาก็ได้นะครับ ครับ บ๊ายบายครับ